เป็นแนวโจทย์ปัญหา พี่จะชอบสมมติ P Q R S พวกนี้ ดูนะ ปิติกวาดบ้าน P แล้วกัน เชื่อมได้หรือก็คือตัว V ปิติรดน้ำต้นไม้คือ คือมันเปลี่ยนการกระทำอ่ะ พี่ก็ Q แล้วกันนะ แสดงว่าปิติกวาดบ้าน P ปิติรดน้ำต้นไม้ Q เดี๋ยวเดี๋ยวน้องต้องช่วยพี่จำนะ เพราะฉะนั้นก้อนแรกเขาให้มาแล้วว่า P หรือ Q ได้จริง น้องๆพี่ถามได้ไหม P หรือ Q เป็นจริงเนี่ย มันมีแบบเดียวหรือมีหลายแบบ มันมีแบบเดียวหรือมีหลายแบบ อ่ะให้น้องช่วยเลยพี่มันมันมีแบบเดียวหรือหลายแบบ ไอ ไอ P หรือ Q ได้จริง หรือเป็นจริงพี่พี่ว่ามันมีหลายแบบนะ แต่แต่ถ้าหรือเป็นเท็จมีแบบเดียว เออเออขอบคุณมาก คือถ้าถ้ามีหลายแบบ พี่พี่ยังไม่ทำนะ เพราะว่ามันมันต้องฟันธงได้อะมึงต้องจริงหรือมึงต้องเท็จมันมันมันจะมายิบยิบย่อยย่อยหลายกรณีอย่างเงี้ยพี่ถ้าถ้าไม่ชัวร์พี่ข้ามไปก่อนนะ อันนี้พี่ข้ามไปก่อนนะ เพราะว่ามันฟันธงไม่ได้อะเออถ้าถ้ามันฟันธงไม่ได้ต้องข้ามไปทำอันอื่นก่อน เออหลายแบบหลายแบบก่อนครับ ถัดมาเขาบอกว่า เฮ้ยน้องน้องเห็นคำนี้ปะถ้าแล้วแสดงว่าจะเป็นลูกศรฝั่งเดียว แสดงว่าจะเป็นลูกศรฝั่งเดียว ถ้าปิติไม่รดน้ำต้นไม้ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ตัวละครตัวใหม่ เพราะว่าปิติรดน้ำต้นไม้ มันคือ Q ถ้าไม่ได้ลดก็ต้องเป็นนิเสธ Q เพราะมึงตรงข้ามทันนะ แต่อีกคนนึงมึงตัวละครใหม่ ปิติกวาดบ้านไปแล้ว ปิติรดน้ำต้นไม้ไปแล้ว งั้นพี่ขอให้ชื่อ R แล้วกัน พี่จะให้ R เนี่ย เอ่อ เป็นปิติซักผ้าแล้วกัน ปิติซักผ้าแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ซักผ้าก็ต้องเป็นนิเสธ R ลักษณะนี้ที่พี่สมมุตินะ และเขาบอกทั้งก้อนเนี้ยมันได้เท็จ อันนี้คือก้อนสองที่เขาให้ เพราะฉะนั้นก้อนสองที่เขาให้เนี่ย น้องก็จะได้ว่านิเสธ Q แล้วนิเสธ R ได้ใครนะ ได้เท็จ น้องๆ พี่ควรเริ่มจากเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองดี ถ้าเป็นน้องนะ ที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่า ถ้าฟันธงไม่ได้อะไม่ควรเริ่มเขา ถ้ามีหลายแบบมีหลายกรณีไม่ควรเริ่มที่เขา ควรเริ่มเฉพาะคนที่มันฟันธงได้ ต้องเบอร์สองต้องต้องฝั่งนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าแล้วเป็นเท็จอ่ะ มีแบบเดียวนั่นก็คือจริงแล้วเท็จได้เท็จ แสดงว่าเราชัวร์แล้วว่าข้างหน้ามึงต้องจริง ข้างหลังมึงต้องเท็จ เอออ่ะขอบคุณมากครับแสดงว่านิเสธ Q อ่ะได้จริง แสดงว่า Q อ่ะต้องได้เท็จเพราะฉะนั้น Q ต้องได้เท็จ และอีกก้อนหนึ่งพี่ไปเลยนะ อีกก้อนหนึ่งเนี่ยมันเป็นนิเสธ R จะต้องได้เท็จ แสดงว่า R ต้องได้จริงเพราะว่าตรงข้ามตรงตรงข้ามจริงก็คือเท็จตอนนี้ได้มาแล้ว อ๋ออันนี้ได้มาแล้ว ฐานะฐานะประมาณนี้ ทีนี้น้องขาด P น้องก็ต้องโยน Q ไปแทน ในก้อนแรก แสดงว่า ข้อสรุปที่เราสรุปกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากก้อนแรกแต่เราต้องเริ่มจาก ประพจน์ที่มีแค่แบบเดียวที่ฟันธงได้ไม่จริงก็เท็จไม่เท็จมึงต้องฟันธงได้เริ่มตัวที่ฟันธงได้ เอา Q ไปยัด เป็นเท็จ เราก็จะได้ว่า P หรือเท็จได้จริงน้องๆ P ควรจะเป็นใครปะ พี่ พี่ว่า P ไม่น่าใช่เท็จอะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเท็จมันจะกลายเป็นเท็จหรือเท็จได้เท็จแต่คำตอบมันบอกกูได้จริง ถ้าคำตอบมันบอกได้จริงอะ P แม่งจะต้องเป็นจริงทันที เพราะว่าหรือเจอจริง มึงจะตอบจริงทันทีแสดงว่า P ได้จริงขอบคุณครับ และน้องก็เอา P เอา Q เอา R ไปยัดเลยแต่ว่ามันจะต้องจำชื่อตัวละครให้ได้เนาะว่าว่าว่าใครคือปิติกวาดบ้านรดน้ำซักผ้าพวกนั้นพวกนี้ อ่ะเรียบร้อยนะ ทีนี้ พี่กลัวว่าพี่ลืมตัวละครเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนดูไปด้วยนะเขาถามว่าประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้มีค่าเป็นเท็จ มีมีใครได้อ๋อเฟนมาเรียนด้วย โอเฟนก็มากเลย เฟนบอกตอบข้อสี่ค่ะ อ่าแป๊บนึงนะโอเค ปิติกวาดบ้าน อันนี้ได้จริงเอ้ยพี่พี่ก๊อปมาดีกว่าว่ะเพราะว่าพี่เริ่มตาลายแล้ว ตอบมาแล้วกันนะพี่เริ่มตาลายแล้ว มีมีใครได้ช้อยไหนบ้างช่วยช่วยพี่ได้นะเออ ตัวละครเยอะตาลายแล้ว ปิติกวาดบ้านปิติเนี่ยมาเราให้ให้ให้เป็นพีปะ อันนี้นะ มันก็คือ P แล้วเชื่อมได้ก็ต่อเมื่อ แล้วก็ปิติซักผ้า ซึ่งไอ้เจ้าปิติซักผ้าเนี่ย เราให้เป็น R เพราะฉะนั้นช้อยที่หนึ่งอ่ะถ้าเราแปลงเป็นประพจน์พวก พี คิว อาร์ มันจะได้ว่า P ก็ต่อเมื่อ R ซึ่ง P ได้จริง ขอค่อยๆไล่นะ P ได้จริง และ R ได้จริง เอ้า ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อสองฝั่งเหมือนกัน ตอบจริง แต่ว่า เขาถามข้อใดเขาถามข้อใดเป็นเจ็ด ไปต่อข้อสอง อ๋อมีมีน้องตอบสองกับสี่เหรออ่ะดูข้อสองกัน คือช่วยผิดก็ไม่เป็นไรนะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่เหงา <laughs> เออ ไม่งั้นเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา ปิติกวาดบ้านอ่ะกูรู้แล้ว มึงคือ P แล้วก็และและ ปิติไม่ได้รดน้ำต้นไม้ เลื่อนได้ปะถ้าปิติรดน้ำต้นไม้คือ Q ถ้าไม่ได้รดก็ต้องนิเสธ Q และ P ได้จริง เชื่อมด้วยแหละ Q Q อันนี้นิเสธ Q เลยแล้วกันนะ ได้จริง นิเสธ Q ได้จริงนะ เพราะฉะนั้นจริงและจริงคือตัวเด่นได้จริง ทันไหมทันไหม ก็ยังไม่ใช่ คือส่วนใหญ่แม่งเหมือนตรรกศาสตร์อ่ะมันอันอันอันนี้พี่พี่เดาของพี่เองนะ ส่วนใหญ่เหมือนมันจะชอบแกล้งให้อยู่ช้อยท้ายๆเลยจริงไหมแต่แต่แต่ก็ไม่แน่นะ ปีเราแม่งอาจจะช้อยแรกถูกเลยก็ได้คือก็ก็คือถ้าถ้าเป็นพี่พี่ก็จะไล่เช็คประมาณนี้ พี่ก็จะ พี่ก็จะไล่เช็คประมาณนี้ แต่แต่เขาแกล้งอ่ะเขาเขาแกล้งหลายข้อแล้วอะเออตั้งแต่ข้อแรกอ่ะมึงตอบสี่หมดเลยอ่ะใช่ไหมปิติไม่ได้รดน้ำต้นไม้นิเสธคิว แล้วก็และ ปิติซักผ้า R หรือเปล่าวะ เออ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 เอามีน้องตอบตอบช้อยห้าด้วยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คอยเช็คให้อ่ะซึ่งนิเสธ Q ขอขอเลื่อนไปดูนะ นิเสธ Q อ่ะได้จริง แล้วเชื่อมได้แล้ว ส่วน R R ได้จริง เฮ้ยมันมันก็คือตัวเด่นอะจริงและจริงได้จริง แสดงว่าก็ยังไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่ เออ ชอบให้เรานั่งเช็ค อันนี้ตาลายนะ <laughs> อันนี้ตาลาย คือเขาถามว่าข้อใดเจ็ดนะ ข้อใดเจ็ดนะ อ๋อ มีน้อง มีน้องตอบสี่กับห้าส่วนเออทุกทุกคนตอบสี่หรือห้ากัน อ่ะ มา เอ๊ะมันก๊อปตัวใหญ่ทำไมวะ ข้อสี่ ปีติไม่ได้กวาดบ้านขอค่อยๆเลยนะนี่ตาลายมากเลยปีติ ปีติกวาดบ้านอ่ะคือ P ถ้าไม่ได้กวาดก็ต้องนิเสธ P แล้วเชื่อมด้วยหรือ ปีติรดน้ำต้นไม้ เอ่อปีติรดน้ำมันน่าจะ Q ปะ อ่าน่าจะ Q โช ซึ่งพี่ขอเลื่อนดูนะถ้า P เหรอ P ได้จริงแสดงว่านิเสธจริงนิเสธ P อ่ะก็ต้องเท็จ เพราะ P เป็นจริงนิเสธ P ก็ต้องเท็จ คนแรกเขาประเดิมด้วยเท็จ แล้วเชื่อมได้หรือ และ Q Q ก็เท็จแสดงว่าคนนี้คือตัวเด่นถูกไหมเท็จหรือตอบข้อสี่ จบ